สวัสดีครับ สาลิกามาคุย อี พี ที่ แปด ครับ มาคุยกันเรื่องการเสริมทัพของสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับ แน่นอนว่าถูกจับตามองมากๆ หลังจากที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ ว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะซื้อใครในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ อย่างที่ตั้งชื่อคลิปเอาไว้ครับ ปาเกต้า ดิยาบี้ โรดี้ และบอทแมน ใครจะมานิวคาสเซิล แต่โปรแกรมปรีซีซั่นมาแล้วครับ ติดตามพร้อมกันในสาลิกาทรานเฟอร์ครับ สาลิกาทรานเฟอร์ อี พี นี้นะครับ เราจะมาพูดคุยถึง สี่ นักเตะที่มีข่าวกับเราหนาหูมากๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือลูคัส ปาเกต้า เรนันโลดี้ มุซาดิยาบี้ แล้วก็สเวนบอตแมนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำทั้ง สี่ คนไล่เรียงกันไป และความคิดเห็นของผมว่าแต่ละคนนั้นเราจำเป็นต้องได้ตัวมาหรือไม่ และโอกาสที่จะได้ตัวมานั้นเท่าไหร่อย่างไรนะครับ เพื่อนๆเลยครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์แสดงความเห็นกันมาได้เลยนะครับเริ่มที่คนแรกครับ ข่าวมาหนักจริงๆ แล้วดูเหมือนว่าเจ้าตัวเองก็สนใจที่จะย้ายมาด้วยครับ นั่นก็คือลูคัส ปาเกต้าครับ ปาเกต้าเป็นกองกลางตัวรุกทีมชาติบราซิลของโอลิมปิกลียงในลีกเอิงฝรั่งเศสครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ ตำแหน่งถนัดก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยแหละครับ สร้างสรรค์เกมเป็นจอมทัพเบอร์ สิบ ถนัดเท้าซ้าย ติดทีมชาติบราซิลไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัด ยิงไป เจ็ด ประตูลงเล่นให้กับลียงรวมทุกรายการ สี่สิบสี่ นัด ยิงไป สิบเอ็ด ลูก แอสซิสต์อีก เจ็ด ครับ ค่าตัวในตลาดตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบห้า ล้านยูโรนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าปาเกต้าเคยอยู่กับ เอ ซี มิลานในกัลโช่เซเรียมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับ ลงเล่นไป สี่สิบสี่ นัด ยิงไป หนึ่ง ลูก แล้วก็แอสซิสต์อีก สาม นะครับ ก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมโอลิมปิกลียงนั่นเองนะครับ และก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ย้ายมาอยู่กับลียงนะครับทางปาเกต้าก็ได้เล่นร่วมกับบรูโน่ กิมาไรส์ ซึ่งตอนนี้บรูโน่ย้ายมานิวคาสเซิลแล้วนะครับ เล่นกันแบบเข้าขารู้ใจทั้งในลียงและในทีมชาติบราซิลครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วมีโอกาสไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ที่ปาเกต้าน่าจะสนใจย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิล และทีมนิวคาสเซิลเองก็ต้องการผู้เล่นในตำแหน่งจอมทัพเบอร์สิบเหมือนกัน ถ้าเป็นผม ผมอยากได้ผมบอกเลยครับ แล้วผมรอชูเสื้อเลยเนี่ย ตัวนี้ต้องรีบมาเลยนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่เราต้องเสริมทัพแน่ๆครับ และหลายคนก็เห็นตรงกันนั่นก็คือแบ็กซ้ายครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเรายืมแมตต์ทาร์เก็ตมาจากแอสตันวิลล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แน่ไม่นอนว่าเราจะซื้อขาดทาร์เก็ตจากวิลล่าหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้หนึ่งคนที่มีข่าวหนาหูกับเรามากๆก็คือแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลของแอตเลติโกมาดริดโรนัลโลดี้ครับ เป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายที่อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรครับติดทีมชาติบราซิลมาแล้ว สิบห้า นัด ฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ลงเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดทุกรายการ สี่สิบสอง นัด ยิงไป สี่ แอสซิสต์อีก ห้า ก็ถือว่าเป็นตัวหลักเลยเลยครับ แบ็กซ้ายตัวหลักเลย ค่าตัวในตลาดตอนนี้ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโร ถือว่าไม่ได้แพงมากนักนะฮะ และผมแอบกระซิบบอกนะ โรดี้เนี่ย ในฟุตบอลเมเนเจอร์ที่ผมคุมนิวคาสเซิลเนี่ยผมก็ซื้อโรนัลโลดี้มาเล่นแบ็กซ้ายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้เอานะฮะตัวนี้เนี่ยน่าสนใจเลยนะครับเอ๊ะนี่เราจะกลายเป็นทีมบราซิเลียนแล้วหรือเปล่าเนี่ยมีแต่ตัวบราซิลเท่านั้นเลยนะครับอ้าวสลับมาที่มุซาเดียบี้กันหน่อยครับคนนี้มีข่าวมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังนะครับปีกตัวจี๊ดทีมชาติฝรั่งเศสของไบเออร์เลเวอร์คูเซนในบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ดิยาบี้ครับเป็นดาวรุ่งอายุแค่ยี่สิบสองเท่านั้นเองนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วห้านัดยังยิงไม่ได้แต่ว่าเคยติดทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้วทุกชุดนะครับเยาวชนไล่มาสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบติดมาหมดแล้วครับตำแหน่งปีกนั่นเองครับปีกซ้ายก็ได้ปีกขวาก็ดีนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นให้กับห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นไปรวมทุกรายการสี่สิบสองนัดยิงไปสิบเจ็ดประตูแอสซิสต์อีกสิบสี่ครับเรียกได้ว่าเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ครับค่าตัวในตลาดแน่นอนแล้วครับฟอร์มดีขนาดนี้ห้าสิบห้าล้านยูโรค่อนข้างแพงเลยนะครับก็มีข่าวว่าถ้านิวคาสเซิลเนี่ยจะเอาเดียบี้เนี่ยก็ต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านยูโรแล้วละครับและเป็นเด็กปั้นของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาก่อนด้วยสำหรับมุซาเดียบี้นะครับ ถ้าได้มุซาเดียบี้มามันแน่ๆฝั่งหนึ่งแม็กซิแมงฝั่งหนึ่งเดียบี้เอาละสิแต่แม็กซิแมงยังไม่รู้นะฮะว่าจะยังไงต่อแต่เจ้าตัวยืนยันว่าจะอยู่ต่อแน่นอนนะครับเอาไปที่กองหลังกันบ้างครับกองหลังเราก็ต้องเสริมครับโดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนอกเหนือจากแบ็กซ้ายที่ได้ว่าไปเนี่ยนะครับเซนเตอร์ฮาฟตอนนี้ที่เราใช้เนี่ยหลักๆเลยก็คือแดนเบิร์นฟาเบียนแชร์แชร์เนี่ยต่อสัญญาไปแล้วเบิร์นก็เพิ่งจะย้ายมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีเพราะฉะนั้นสองคนนี้น่าจะอยู่แน่ๆเจอมาลาเซลกัปตันทีมดูทรงแล้วก็น่าจะยังได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกของทีมอีกต่อไปสำหรับจามาลาเซลนะครับแต่ช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีโอกาสลงสนามมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วหลักๆเนี่ยสามคนนี้อาจจะได้อยู่ต่อ แต่ที่เหลืออีกสองคนอย่างคีแลนคลาร์กแล้วก็เฟเดริโกเฟอร์นันเดสเนี่ยโอ้โหสองคนนี้น่าจะต้องย้ายทีมแน่นอนแล้วครับเพราะว่าไม่ได้ลงสนามเลยไม่มีชื่อเลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเรามีข่าวกับสเวนบอตแมนครับมีข่าวมานานแล้วด้วยนะครับเซนเตอร์ฮาฟชาวเนเธอร์แลนด์ชาวดัชของลีลในลีกเอิงครับแต่บอตแมนก็มีข่าวกับ เอ ซี มิลานครับทีมดังในกัลโช่เซเรียอาซึ่งมีข่าวว่าใจเจ้าตัวหรือว่าการพูดคุยเนี่ยค่อนข้างจะคืบหน้าไปมากแล้วกับทางมิลานนะฮะแต่ของเรา ฝ่ายบริหารเราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับพยายามสู้แข่งสู้ครับกับมิลานในการทาบทามสเวนบอตแมนนะครับบอตแมนเนี่ยอายุยี่สิบสองปีครับสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตร อายุดีหน่วยก้านดีถนัดเท้าซ้ายครับติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาทุกชุดยกเว้นชุดใหญ่ยังไม่ได้ประเดิมเกมแรกนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาครับบอทแมนเล่นให้กับลีลทุกรายการเนี่ยสามสิบสอง นัด ยิงไป สาม แอสซิสต์ไป หนึ่ง นะครับ นี่ตำแหน่งกองหลังนะ ค่าตัวในตลาดประมาณ สามสิบ ล้านยูโรนะครับ เอาล่ะ นี่คือ สี่ นักเตะนะครับ ที่มีข่าวกับเราหนาหูมากๆ ยังไม่หมายรวมถึงคนอื่นๆที่หลั่งไหลมาแบบพรั่งพรูนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรครับว่าเรามีโอกาสที่จะคว้าตัว สี่ คนนี้มาร่วมทีมมากน้อยขนาดไหน ถ้าเป็นผมนะ ผมไม่รู้นะฮะว่าโอกาสเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหน แต่ สี่ คนนี้ถ้าเป็นผมผมเอาหมด แล้วผมเชื่อเหลือเกินว่า สี่ คนนี้มาร่วมทีมนิวคาสเซิลจะช่วยยกระดับให้นิวคาสเซิลแข็งแกร่งขึ้น จนมีลุ้นติดท็อป สิบ ท็อป แปด ท็อป หก ได้แน่นอนนะครับ ใครจะมาใครจะไปอันนี้ยังไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆ โปรแกรมปรีซีซั่นของนิวคาสเซิลมาแล้วครับ และเป็นโปรแกรมปรีซีซั่นที่หลายคนตื่นเต้นนะครับ เนื่องจากว่าทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมักอุ่นเครื่องกับทีมในอังกฤษ ทีมรองบอลทีมเล็กๆ อะไรแบบนี้นะฮะ แต่ปีนี้ครับโปรแกรมของเราครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ช่วงประมาณสักปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยเรามีคิวจะเตะกับอตาลันตาแล้วก็แอตเลติกบิลเบาครับ โอ้โห อตาลันตาไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว แอตเลติกบิลเบาก็เป็นทีมแกร่งในลาลิก้าสเปนครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการวัดระดับทีมไปเลยนะฮะว่าตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ในระดับไหน ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่โปรแกรมปรีซีซั่นก็ตามนะครับ เอาล่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าผมจะมาชวนเพื่อนๆคุยนะครับในเรื่องของตำแหน่งผอ.สโมสรคนใหม่ มีข่าวหนาหูมากๆนะครับว่าเรากำลังจะได้มาแล้วจากไบรตันและคนคนนี้ประวัติไม่ธรรมดาคลิปหน้าเจอกัน วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ